จนแบบว่า
แล้วเขาเป็นปลาฉลามกำกำอยู่เลย
ไม่เป็นไรหรอกปากฉลามก็เล่นได้แล้ว เดี๋ยวก็ได้มีด ไม่ต้องกลัวได้ได้นอน
มีแต่ใจอะครับ แต่ว่าตอนนี้จะไม่มีใจแล้วอะดิ
น่าจะลอยไปกับสายน้ำ
ป่าน่าจะไปอยู่กับพี่อะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไร
ใจเย็นๆใจเย็น อันนั้นก็น้องชายสมัยแรกๆเหมือนกันชายชานนท์น่ะ
อ๋อครับผม แต่ผมไม่อยากเป็นน้องชายพี่อะสิ
มาเป็นลูกเลยไหม
ไม่อยากเป็นลูกอะสิครับ
แบ็คพี นะล่าค่าหัว แบ็คโอเวอร์ป่ะวะ โอ้มิดไมล์ดีกว่ามิดไมล์
เป็นอย่างอื่นได้ไหมอะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นเราเหงานะเนี่ยเราเหงานะเนี่ย ปกติเรามาทำกับใคร
มาทำคนเดียวครับ
คนเดียว
ก็รอพี่มาหาอยู่เนี่ยแหละรอทุกวันเลย ผมยังไปถามถึงพี่กับฮังเลอยู่เลย
เฮ้ ย ข้างบนใครอ่ะเหมือนโจรเลยอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนครับ ไหนอุ้ยโทษครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนอะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนไอ้ ลูกี้ ลูกี้ไหมคะ
ใช่ครับ
แพนด้าอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ
คนชื่อแพนด้าเลยค่ะอยู่หรือเปล่าคะ แพนด้าคูเปอร์น่ะ
อ่า แพนด้าเหรอเดี๋ยวผมดูให้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เขาชื่อแพนด้าคูเปอร์ รบกวนหน่อยนะคะ
กำลังสอบถามครับ
ได้ค่ะ
รอสักแป๊บหนึ่ง
จีบสาวเหรอ
จีบสาวอะไรเปล่าฉันมาถามหาชื่อแพนด้า
อ๋อ นะครับ
ไม่
ไม่เป็นไรค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
เราว่าฉันไม่โทรหาอีกอะ ถ้าไม่อยู่ไม่เป็นไรนะคะ
รอรอสักนาทีสองนาทีครับแป๊บเดียว
ได้ค่ะได้ค่ะ
คนไม่ค่อยชอบอ่านนักแชท
โอ้โหคนไอ ทำไมฉัน ทำไมฉันไม่โทรหาวะ
น่าจะไม่อยู่ครับแม่หญิง น่าจะไม่อยู่ครับครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะ แม่หญิง โอ้ แม่หญิง แม่หญิงกันเลยทีเดียวเจียวเจ้าค่ะ เออเขาเรียกฉันแม่หญิงอะแก แม่หญิงแม่หญิง สระแอพอแอนอแพน แพน ไหนวะเขาชื่อไหนวะชื่อเขาอยู่ไหนวะ อัลมอนด์ แอนดิว โอเดีย เอ้า ยังอยู่เหรอ แม่หญิงสิ ฮัลโหล
ครับไม่ครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยฉันเพิ่งเข้ามาน่ะแล้ววันนี้ฉันก็อยู่กับลุงลุงป้าป้า ก็นึกว่าไม่อยู่เห็นเงียบเลย
นี่ก็ตอนนั้นเราทักไปแต่ว่าข้อความน่าจะลบหรือเปล่าคุณเข้ามานานยังเนี่ย
เพิ่งเข้ามาวันนี้ตอน ตีหนึ่งสิบห้านาที
มาเนี่ยครับ
มันน่าจะหายหมดเลยอ่ะไม่มีใครเลยก็ ก็เลยโพสต์ทวิตไปบ่อยแต่ว่านึกว่าอยู่ไงก็ก็นึกว่าไม่อยู่ก็เลยไม่กล้าทักไปไง
ไม่เราไม่ค่อยได้อ่านทวิตนะเพราะว่าเราทำท้องก็เพลิน
ทำทองที่ไหนอ่ะ
ๆทองครับผมจะมาหาเราเดี๋ยวส่งจีไปให้เอาเปล่า
ที่ทอง ไปไปไปเดี๋ยวซื้อข้าวก่อนแป๊บนึง
โอเคครับเดี๋ยวส่งจีไปให้
จะหมด โอเคโอเคเมื่อกี้เพิ่งหนีไอ้นี่เสร็จลากข้าวหัวเสร็จ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับผม
<laughs> ข้าวข้าวฉัน โอ๊ย ฉันอดได้แต่ผู้ชายห้ามอด ฉันอดได้แต่ผู้แต่ผู้ชายห้ามอดเธอ เอ๊ะ อุ้ยชุดน่ารักอ่ะ อันแน่อันแน่ โจทึม แม่หญิงสิริ แม่หญิงสิริ เอ๊ะ ฉันกำลังจะแบบ แปด โอ้ สี่จุดสามแปดกิโลไกลโพด ไกลแบบโพดโพด น้ำมันจะหมดเติมน้ำมันก่อนละกัน รอขยับนี่คือการปล้น รอขยับ อะไรวะ โห เขาอยู่ฝั่งไหนวะน่ะ โห อยู่ฝั่งไหนวะน่ะ ค้าง อยู่ฝั่งไหนอ่ะ โอ้โห แล้วตอนคืนด้วย มองเห็นใครชัดบ้างปะเนี่ย ฝั่งนู้นเหรอ โห โอ้โห my god ใส่ชุดอะไรวะน่ะ ช่วยอยู่แต่ก็รู้สึกวิลึกลึกเธอนั้นคิดยังไง อ๋อ ยาฮู
อืม
โอ้ยตัวเปียกหมดแล้วเนี่ยขุดทองอ่ะ
ใช
ช่วยไหมช่วย่ขุดไหมช่วยขุดไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ว่างๆพอดีว่างๆพอดีนะ
ใช่หรอไปตรงนู้นดิไปตรงนู้น
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งหนีเพิ่งหนีล่าค่าหัวเสร็จ
อืมแล้วทำไมไม่มาให้ผมค่าจะได้เงินแบ่งเงินกัน เลขอะไรครับ
ฮะ ก็นึกว่าไม่อยู่ไงกระเป๋าเจ็ดเจ็ดแปดหก
เลขอะไรครับ
โหเปื่อยแย่เลยอ่ะขุดทองอ่ะ เพราะว่าเคยทำมาก่อนหมื่นเศษ
ใช่หรอมันเสร็จแป๊บเดียวเองนะ
เมื่อก่อน
สองวันก็ครบแล้วปะ
ไม่ไม่ drop ตอนที่เขาปรับครั้งแรกไง
ใช่ตอนทำครั้งแรกเมื่อก่อนก็มาทำสองวันหมื่นเศษ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้น่าจะได้ประมาณวันละเจ็ดแปดพันเศษ
เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ไง
แต่ถ้าเมื่อก่อนต้องวันละห้าพันเศษ
ตอนนี้ ทำกี่เศษอะ
มีคนจ้างไว้ทั้งหมดเอ่อหมื่นห้าพันเศษครับ
เท่าไหร่นะหมื่นห้าพันเศษ
หมื่นห้าพันเศษสามวัน แป๊บเดียวเองใกล้ครบเรา
สามวัน
ใช่
โอ้โหกี่บาทอะบอกได้ปะประมาณกี่บาท
ก็เลทสิบแปดครับ
สิบแปดคูณเท่าไหร่นะ
หมื่นห้าครับ
สิบแปดคูณหมื่นห้าไว้ แต่ว่าเป็นฉันฉันคงไม่ทำอ่ะ
มันก็มันหาเงินไวสุดเนี่ยครับ
อ้าวทำไมมันไอเนี่ยมันต้องกดอันนี้เหรอ
กดอะไรครับกดใช้หนึ่งครั้งแล้วก็รอดูข้างบนน่ะ
โอ้โห นี่ถึงแบบว่าไม่ได้มาทำจนไม่รู้แล้วมันต้องกดยังไงอ่ะคิดดูตั้งตั้งแต่ตอนนั้นคือแบบว่ามันกดยองๆเฉยๆอ่ะแล้วแล้วมันก็จะลุกขึ้นเอง ไม่มีตัวเนี้ยไม่ต้องมีตัวเนี้ย
<laughs> อ๋อตอนนั้นเลยเหรอไม่ผมมาทำตั้งแต่ตอนที่มันมีให้กดปุ่มไอ้นั่นแล้วดิ
ไม่ไม่ ของของของฉันตั้งแต่สมัยแค่นั่งยองเฉยๆอ่ะตอนที่ปรับเปลี่ยนจากขุดอ่ะมาเนี้ย ยุคแรกเลยอ่ะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวแก่ เมื่อก่อนมันแค่แบบว่าพากันแบบพาดูไว้มาทั้งแก๊งไงคือแบบทำงานแก๊งอย่างเงี้ยก็มานั่งจุ่มกัน เมาส์กันอะไรแบบเนี้ยมันแบบ จุ่มแช่ได้เลยอ่ะ โห โคตรยากเลย ทำไมฉันต้องไปทำอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อ่ะมามาแล้วครับแต่ว่าเมื่อกี้ฟังอยู่
อะฮะอะฮะ
อย่างนี้ก็เหนื่อยแย่เลยเดี๋ยวครับ หาอะไร
เป็นคนเป็นคนที่ไม่ชอบกดอันนี้ไงกดอันเนี้ย ตัวข้างบนเนี่ย
หืม <laughs>
ครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย
ไปเที่ยวไหนมาครับไม่ได้มาหลายวันเลย
ตู้เกมน่ะไม่ได้ไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้ามา
อืมติดโอซีเหรอ
เอาติดตู้เกมข้างนอก
อ๋อครับผม
ไม่ได้เข้าเมืองเลย ไม่รู้อ่ะมันไม่มีอะไรทำอ่ะในเมืองอ่ะ น้องๆก็ไม่อยู่
ก็นี่ไงมาหาผมไง
โห
มาอยู่กับผมนี่ไงครับ
เธอ ฉัน อ๋อได้เหรอ
ได้เลยครับมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะ
เจอหน้ากันทุกวันไม่เบื่อกันแย่เลยเหรอ
อันนั้นผมต้องถามพี่หรือเปล่าพี่จะเบื่อผมหรือเปล่า
อ้าฉันกดไม่ได้ มันก็ถ้าถ้าพูดตามจริงๆนะไม่แบบไม่ได้โกหกไม่อะไรมันก็มีเบื่อบ้างอะแหละ ไม่ใช่เบื่อ
ตอนนี้เบื่อยังอะครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะ ไม่มีโจรค่ะไม่มีโจรค่ะไม่มีไม่มีค่ะตำรวจ
ไม่รู้
อันนี้ยังไม่เบื่อไม่เบื่อ
แล้วเมื่อกี้เบื่ออะไรครับ
เหมือนแบบเบื่อทำงานไงแต่แต่ไม่ได้เบื่ออยู่กับ อันนี้ไง
ก็ไม่ต้องทำงานสิครับก็มาอยู่กับผมคุยกับผม
<laughs> กำลังใจเยอะเลย โอ้ มีกำลังใจเข้ามาเลย
อืม
<laughs> ฉัน ฉันไม่ได้เจออะไรอย่างนี้นานแล้วนะคะก็ดู แล้วอันนี้นั่งทำมากี่ชั่วโมงแล้วอ่ะวันเนี้ย วันนี้นั่งทำกี่ชั่วโมงแล้ว
ทำตั้งแต่ปกติจะทำเที่ยงถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ค่อยมาต่อหลังเที่ยงคืนถึงประมาณตีสามตีสี่ประมาณนี้
โอ้ นี่ก็ใกล้จะครบเวลาแล้วนะดิ
ใช่ใกล้เต็มรถแล้ว
โอเคเยี่ยมมากขยันจริงๆเลย
ใช่เหรอครับ
บอกว่าเด็กขยันมักจะร่ำรวย อะไรอ่ะอะไรวะมันบอกว่าอะไรอ่ะ
ทุก อะไรอะครับ
อ๋อ
กดไปไปหรือเปล่า
น่าจะใช่น่าจะใช่
เขาเขาบอกว่ามีโจรที่ตู้ใหม่นะ ไปถามหาใครมาเหรอ
เปล่าไปเจอ
พี่สองตามเรามาเหรอ
เปล่าเปล่าก็ไปเจอสูตรเขียวตรงแลนแดงใช่ไหมลูกี้อ่ะ
ครับผม
แล้ว เราก็เลยไปถามว่าแพนด้าอยู่หรือเปล่า คนที่ชื่อแพนด้าค่ะแพนด้าคูเปอร์อยู่หรือเปล่าคะรบกวนถามให้หน่อยได้ไหม เรียกว่าหลอกถามไงหลอกแอบถามอ่ะ
อืม ครับผมแล้วเขาบอกว่าไง
ก็ว่าไอ้พวกนี้ก็มันก็ไม่ค่อยได้อ่านรักแชทเท่าไหร่แล้วแม่หนูเอ้ย แม่นางเอ้ยแม่หญิงแม่หญิง ใครก็ไม่รู้อ่ะแม่หญิงไงเขาบอกแม่หญิง
อือหือ เขาเห็นเขาทักมาถามในไลน์แชทว่า ว่าแพนด้าอยู่หรือเปล่า
อ่ะฮะ
เขาบอกว่าอยู่ครับ
แพนด้าอยู่หรือเปล่า
เขาบอกว่าโทรหาซิริหน่อยเขาบอกว่าโอเคครับพี่อย่างนี้
อ่ะฮะ เขาบอกโอ้ยแม่หญิง แม่หญิงแพนด้าไม่อยู่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เขาโกหกพี่แล้วแหละ
มันบอกแม่หญิงแพนด้าไม่อยู่ แล้วจิมันบอกเขาบอกว่ารออีกสักหนึ่งถึงสองนาทีนะแม่หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอาจจะตอบกลับมา
อาจจะไม่อยู่ที่นี่แต่ไปอยู่ในใจหรือเปล่าครับ
อ๋อกราบขอประทานอภัยเกือบโดนแน่
ไม่เป็นไรครับ
เปื่อยเปื่อยแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาปรับใหม่หรือเปล่าเวลาทำทองแล้วกดพลาดมันไม่ค่อยโดนนะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเวลาแบบถีบเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ไม่โดนอะ
อย่าถามฉันเลยฉันยังไม่เคยทำเลยตั้งแต่ตั้งแต่เปรียบมาเป็น เอ เอส ดับเบิลยู อะไรคิวเนี่ย
ว่าใช้เงินไหนส่งแก๊งเนี่ย
ไม่ส่งสิทธิพิเศษ
อ๋ออาทิตย์อาทิตย์นี้ไม่ได้ส่งป่ะเพราะว่าติดโควิดกันเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ส่งเลยไม่ส่งเลยเพราะว่าเป็นเป็นสล็อตที่สลับมาน่ะไม่ไม่ได้สล็อตที่ตั้งใจเข้า
อืมสลับมาช่วย
ใช่ก็ไปช่วยทุกแก๊งแหละก็ไปช่วยแก๊งลูกๆอะไรแบบนี้
อืมแล้วจะมาช่วยผมบ้างไหมครับ หมายถึงมาช่วยฟาร์ม
ก็ได้ถ้าว่างอะนะเพราะว่าช่วงนี้ฉันก็อยู่กับลูกๆหลานๆเต็มไปหมดลูกหลานมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
อยากขึ้นบูมี่อะ แต่ว่าตีแต่ไปแล้วสองทีอะ
เอาจริง
จริงครับตีบูมี่ตีไปสองทีเดี๋ยวจะไปตีอีกครั้งหนึ่งแล้วเพิ่งได้ใบเบสามเม็ดเองแล้วก็เออไอคิตตันเอ้ยไม่ใช่แร่แดงอีกห้าสิบขาดแค่ใบเบสองอันกับคิตตันฟ้า
อะฮะของพี่ตีบูปินทุกอาวุธเลยอย่างละทีหมดเลย
เกินไปหรือเปล่า
จริงทุกทุกอาวุธเลย ไม่ว่าจะเป็นสนับมาเช ไม้กอล์ฟอะไรพวกอะไรแบบเนี้ยพวก พวกเอ่อปากฉลามแล้วก็มีด แล้วก็ขวาน
ทำไมดวงดีจังอะ
ใช่ดวงดีแต่ดวงดี
แล้วดูดวงผมสิ
ดวงไม่ดีตอนอัปเกรดอะสี่สิบสองล้านอะ ไม่ใช่สิ
โอ้โหตีไปกี่ครั้งแล้วครับ
สิบสอง สิบสิบสองล้านสิบสองล้าน ขวานเวลสามอะ
ฮะ สิบสองล้านเลยเหรอ
ใช่ ตอนอัปเกรดไงเคยเห็นใช่ปะอัปเกรดที่มีแร่ฟ้าแร่แดงอะ เคยไปดูแผงแผงอัปเดตอาวุธหรือเปล่าอัปเกรดอาวุธอะ
เห็นครับเห็นครับมันประมาณตกละประมาณรอบละแสนห้าป่ะ
ใช่แสนห้าถึงสองแสนอะ
ตีไปมากี่ครั้งแล้วครับ
ก็สี่สิบกว่าครั้ง
โอ้โห
ตอนแรกท้อแล้ว แบบว่าแบบโห สองแบบ เด็ก แบบว่าทองแดงอะหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแท่งอะ
ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ทันนะจะได้ช่วยทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะมันเป็นของพอดีว่าได้ได้แก๊งช่วยด้วย ก็คือเราก็คือของของพี่น่ะตีตีเฉพาะขวานใช่ไหมสองร้อยทีแล้วก็ส่วนเรื่องอัปเกรดอะเออ
อ๋อ ครับผม
แก๊งเป็นคนช่วย แต่ขึ้นอาวุธสองร้อยใช่ใช่อัปเกรด
หมดเลยเหรอครับ อืม
แต่อาวุธแต่ขึ้นอาวุธอะเราทำเองแต่เรื่องอัปเกรดอะแก๊งช่วย
อย่างนี้ก็ชิลอยู่หรือเปล่าครับ
มันก็เลยสบายหน่อย ชิลชิลมาก คือแบบว่าตีตีเวลสามจนแบบว่าคนในแก๊งขึ้นกันเวลสามก็ได้สามสองสามคนแล้วอะเรายังเวลธรรมดาอยู่เลย
<laughs>
จนแบบว่า
แล้วก็เป็นปลาฉลามกำกำอยู่เลย
ไม่เป็นไรหรอกปากฉลามก็เล่นได้แล้ว เดี๋ยวก็ได้มีด ไม่ต้องกลัวได้ได้นอน
มีแต่ใจอะครับ แต่ว่าตอนนี้จะไม่มีใจแล้วอะดิ
น่าจะลอยไปกับสายน้ำ
ป่าน่าจะไปอยู่กับพี่อะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไร
ใจเย็นๆใจเย็นๆกระเป๋าอะไรอะกระเป๋าอะไรเอ่ย
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งสี่ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ ทำไมต้องใส่ถุงมือด้วยสีขาวอะ
ไม่อยากให้มือเปื้อนงานอะ เวลาทำงานเนี่ยเขาไม่อยากให้มือเปื้อนแบบว่าพวกดินพวกทรายอะไรเงี้ย แบบเวลาไปตกปลาแล้วมันต้องเย่อเย่อเย่อเบ็ดอะมันมันเจ็บอะ
อ๋อก็คือมันเจ็บมือเพราะว่า
ถูกครับ
เบ็ดมันแข็ง
ถูก เวลามาร่อนท้องก็กลัวแบบเศษแก้วบาดอะไรเงี้ยก็เลยใส่ถุงมือ
โอ้ อือฮึ ลูกสาวไปนอนหรือยัง
ไม่ได้พักกี่โมงหรอครับหมายถึงลูกสาวใครลูกสาวพี่หรือลูกสาวผม
ไม่ใช่ลูกสาวพี่ฮังเลน่ะ
อ๋อคุณฮังเล
ใช่ เห็นเห็นเห็นโดนแทงกันอยู่ไอ้ที่ว่าล่าค่าหัวน่ะ
โดนไหมครับ
โดนสิ
<laughs>
ฮะล่าค่าหัว ไว้
มีค่าหัวพี่หรือเปล่า
ไม่มีได้ไปแล้วโอเคไม่มีไม่มีไม่มี
ไหนมีไหม
ไม่มีแน่นอน เขาทำทองกันมีความสุขเนาะ
ก็เขามากับกับเขามากันกับคู่คู่น่ะแต่ผมมาคนเดียวน่ะถ้าเกิดพี่มาทำด้วยก็คงมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาอะ
เวลามาทะฉันมาทำกับลูกก็ไม่เห็นมีความสุขทะเลาะกันอยู่
แล้วพี่มาทำทำทองกับผมมีความสุขป่ะครับ
มันก็มันก็ไม่ได้ได้อะไรรู้สึกอะไรมากมันไม่ก็ไม่ได้รู้สึกไม่มีความสุขอะไรมันก็ความสุขปกติ
แล้วถ้าแต่ผมกับกอดตอบแทนอะไรเงี้ยครับ
เก็บดีไว้ดีกว่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ฉันยังไม่รีบนะช่วงนี้ฉันยังยังไม่ขาดความอบอุ่น
อ่า
เพิ่งถูก
กอดคืนตอนที่พี่กอดผมวันนั้นไง
เพิ่งถูกลูกชายกอดมาสองรอบแล้วก็หลานอีกสองรอบลูกสาวอีกหนึ่งรอบแล้วก็หลานชายอีกสามคนอีกโอ้ยเยอะไปหมด นับญาติไม่ถูกนะ ลูกหลานเยอะ
แล้วเจ้ากอดที่เคยกอดไว้คืนเมื่อไหร่ครับ
ฮะ รอก่อนรอก่อนไม่รีบไม่รีบอะ
โอเคครับ อยากได้กอดคืนเมื่อไหร่ก็บอกนะ
ได้เลย ชายชานนท์ ยังมี ยังอยู่เหรอเนี่ย อันนั้นก็น้องชายสมัยแรกๆเหมือนกันชายชานนท์น่ะ
อ๋อครับผม แต่ผมไม่อยากเป็นน้องชายพี่อะสิ
มาเป็นลูกเลยไหม
ไม่อยากเป็นลูกอะสิครับ
แล็กพี แป๊บนึงนะลากค่าหัว แบ็กโอเวอร์ป่ะวะ โอ้มิดไมนี่หว่ามิดไม
เป็นอย่างอื่นได้ไหมอะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นเราเหงานะเนี่ยเราเหงานะเนี่ย ปกติเรามาทำกับใคร
มาทำคนเดียวครับ
คนเดียว
ก็รอพี่มาหาอยู่เนี่ยแหละรอทุกวันเลย ผมยังไปถามถึงพี่กับฮังเลอยู่เลย
เฮ้ ยข้างบนใครอ่ะเหมือนโจรเลยอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนครับ ไหนอุ้ยโทษครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนอะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนไอ้นี่มา
มัวเรา
เหมือนมีคนวิ่งมาแป๊บนึง อะอะ ตกใจนึกว่าโจร
เขาคือใครน่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นรถอยู่ข้างบนน่ะ
แล้วเขาบอกว่าอะไรล่ะครับ
เปล่าไม่ได้บอกว่าอะไร
แต่ว่าโจรมันชอบขับรถโลร้อยยี่สิบโลสีดำอะโจรอะ
เห็นเห็นเขาจอดรถ นั่นน่ะน่ะน่ะ เขามาหากันหรือเปล่าเห็นปะ
น่าจะใช่มั้งครับ
มันน่ากลัวน่ะเราต้องแบบว่ารู้สึกแบบตื่นตัวตลอดเวลา
ผมใกล้เต็มแล้วผมขาดอีก แป๊บนึงนะ
เลขอะไรเลขอะไรนะ
สี่จุดเจ็ดโลครับหนึ่งหนึ่งสี่ครับ เฮ้ยใกล้แล้วอีกสองเอ้ยอีกหนึ่งจุดสองโล
มันได้ มันได้เศษ copper ด้วยนี่
ใช่ครับแต่ตัวด้านน่าจะเต็มแล้วอะครับ มันเหลืออีกศูนย์จุดเจ็ดโลเอง แต่ว่ามันมีโจรที่ตู้ใหม่ไม่รู้ว่าไปยังอะ
อ๋อ ไป พร้อมยัง จะไปเทรดเดี๋ยวไปเฝ้าให้
โอเคครับขอบคุณครับเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเด้อ เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
ไปตู้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเค อ้าเอือ น้ำพัดน้ำพัด เบเบ้บีซีเอ่อเอ็นทีอาร์ชาลีดูไว้ อะไรวะน่ะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.